มี สนทนากันมีปัญหาเรื่องปรากฏกันเยอะมากเลยค่ะท่านอาจารย์ ไม่เข้าใจว่าปรากฏคืออะไร
ตายแล้ว
คือเดี๋ยวเผื่อจะพูดผิดหมายว่าพอพูดถึงคำว่าปรากฏนะจะมีความสับสนกัน ท่านอาจารย์คะหนูขอเป็นตัวแทนละกันค่ะ มี สนทนากันมีปัญหาเรื่องปรากฏกันเยอะมากเลยค่ะท่านอาจารย์ ไม่เข้าใจว่าปรากฏคืออะไร
ตายแล้ว
คือเดี๋ยวเผื่อจะพูดผิดหมายว่าพอพูดถึงคำว่าปรากฏนะจะมีความสับสนกัน
อะไรอ่ะ
เยอะค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
อะไรนี่ภาษาไทยไม่ใช่เหรอ
สิ่งที่ปรากฏต้องมีจริงใช่ไหมคะท่านอาจารย์
อ้าว มีอะไรปรากฏหรือเปล่า
บัญญัติปรากฏได้ไหมคะอาจารย์
ฟังมีอะไรปรากฏหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ ภาษาไทยนะ
มีเสียงค่ะ เสียงปรากฏ
เมื่อไหร่
เมื่อได้ยินค่ะ
เมื่อเสียงเกิดขึ้น
ค่ะ
กระทบหู เกิดแล้วไม่กระทบหูก็ไม่ปรากฏจิตเกิดจิตได้ยินไม่เกิด เสียงปรากฏไม่ได้ และต้องเสียงนั้นด้วยไม่ใช่เสียงอื่น เสียงนั้นต้องเกิด กระทบหูหูต้องเกิด เป็นปัจจัยให้จิตได้ยินเกิด
บางทีก็งงแบบเหมือน
อะไรแค่นี้งงได้ยังไง
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์ เหมือนกับบอกว่า
เสียงไม่กระทบหูจะได้ยินไหม
อ๋อนะ ไม่ได้ยินค่ะ
แต่เสียงต้องเกิดใช่ไหมถึงกระทบหูได้
ใช่ค่ะ แต่อย่างเห็นเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปแล้วค่ะ มันก็ปรากฏเหมือนกัน
คนละขณะใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ก็ปรากฏได้
อันที่ดับจะปรากฏอีกได้ไหม
ไม่ได้
แต่อันที่เกิดต่อ สืบต่อจนเหมือนไม่ดับเลยความรวดเร็ว ทำให้มีความจำในรูปร่างสันฐานของสีสันวรรณะต่างๆเร็วแค่ไหนเนี่ยหลับตาไม่มีอะไรเลยคิดดูก็แล้วกันว่ารวดเร็วแค่ไหนลืมตาเต็มห้อง ต้องกระทบทั้งหมดทีละหนึ่ง
ก็คือสิ่งที่ปรากฏต้องเป็นสิ่งที่มีจริงนั้น แต่บัญญัติปรากฏไม่ได้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีจริงคืออะไร
สิ่งที่มีจริงก็เป็นปรมัตถธรรมอะค่ะ
สิ่งที่มีจริงมีอะไรบ้าง
จิตเจตสิกรูปนิพพาน
จิตอะไรเดี๋ยวนี้
จิตคิดค่ะ
จิตคิดไม่ใช่จิตเห็นใช่ไหม
คิดในสิ่งที่เห็น
เพราะฉะนั้นคิดในสิ่งที่เห็นเป็น สันฐานรูปร่างหรือเปล่า
เป็นค่ะ
เพราะนั่นแหละแต่ความจริงมันไม่ใช่รูปร่างสันฐานถ้ามันเกิดแค่หนึ่ง จุดเดียว แต่ความรวดเร็วของการเกิดดับสืบต่อ ทำให้ปรากฏ เป็นรูปร่างใช่ไหมเป็นนิมิต สิ่งหนึ่งสิ่งใด หมายรู้ทรงจำไว้ว่าเป็นสิ่งนั้นเนี่ยนั่งกันอยู่ที่นี่ แต่ตัวจริงเป็นยังไงฮะไม่มี
ดับแล้ว
หมดแล้วแต่ว่าต่อกันสนิท สีต่างๆปรากฏเหมือนพร้อมกันเลย เพราะฉะนั้นโลกของ อัตตากับโลกของอนัตตาเนี่ย คนละโลก โลกของอัตตา เห็นเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด แต่ความจริงไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดเห็นหนึ่งขณะดับ เนี่ยค่อยๆเห็นปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ตรัสรู้อย่างนี้จริงไหม เห็นเป็นหนึ่งขณะจิตที่เห็นจะเป็นอะไรไม่ได้ สิ่งที่ปรากฏเป็นอะไรไม่ได้ แต่พอต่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 อกันนี่เราเปิดทีวีสิมีคนมีรถอะไรหมดในโทรทัศน์ มาไงอ่ะ บัญญัติใช่ไหม จำได้ใช่ไหมว่านี่เป็นอะไร เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงแสดงสภาพธรรมะทุกอย่างสภาพจำสภาพไตร่ตรองสภาพอะไรทั้งหมดที่มีในชีวิตประจำวัน ให้รู้ว่าทั้งหมดเป็นธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย จะโง่จะฉลาดก็มีปัจจัยให้โง่ จะฉลาดก็มีปัจจัยให้ฉลาด ทุกอย่างหมด มีปัจจัยที่จะให้เกิดแค่ไหนก็แค่นั้น กว่าจะรู้จักพระพุทธเจ้า
อะไรนะปรากฏเหรอสิ่งที่ปรากฏนะ
เนี่ย คุยมาหลายๆคนเขา หลายๆคนงงกับคำว่าปรากฏค่ะ หลายๆคนนะคะไม่ได้หมายถึง
เขางงกันว่าปรากฏเป็นยังไงคุณอรวรรณ
พูดแทน
แล้วตอนนี้คิดว่าหายงงกันยัง แล้วท่านอาจารย์ก็จะถามผู้ถามกลับว่าอ้าวแล้วไม่เข้าเวลามาเรียนธรรมะไม่เข้าใจว่าอย่างเงี้ย ปัจจุบันก็คือขณะนี้ อนาคตยังไม่เกิดอดีตดับไปแล้ว ก็เหมือนกันใช่ไหมปรากฏก็เสียง ก็ถ้าไม่มีจิตได้ยินรู้เสียงอ่ะก็คือก็เสียงปรากฏกับจิตได้ยิน ธรรมดานะคะอาจารย์แบบบางทีก็ถ้าอาจารย์จะมีคำถามกับพวกเราว่าอย่างเงี้ยอะไรแบบคล้ายๆไม่เข้าใจว่าพอมาเรียนธรรมะกลายเป็นไม่เข้าใจภาษาไทย
เพราะฉะนั้นนะฮะ ไม่ตรง แม้แต่ว่าอะไรปรากฏก็ไม่บอก ยังกับไม่มีอะไรปรากฏ ยังกับไม่มีอะไรปรากฏ ทั้งๆที่ถ้าไม่ถามก็ปรากฏน่ะพอถามปุ๊บยังกับไม่มีอะไรปรากฏ เป็นไปได้ยังไง ตรงไหม ทำไมจะเป็นคนตรงไม่ได้ล่ะ เดี๋ยวนี้มีอะไรปรากฏหรือเปล่าแค่เนี้ย ตรงไม่ได้เหรอ
บางทีมันก็งงอะงงอะอาจารย์
อะไรอ่ะ
งงว่ามันปรากฏที่สิ่งที่เราคิดว่ามันปรากฏมันเป็นสิ่งหนึ่ง
ก็เราไปคิดทำไมถามว่าเดี๋ยวนี้มีอะไรปรากฏหรือเปล่า
มี
แล้วไปคิดอะไรอ่ะ
ก็
มีใช่ไหม
ค่ะ
อะไร
ท่านอาจารย์ค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่เห็นมีไหม
ไม่มีค่ะ
แล้วเห็นอะไร
เห็นเป็นท่านอาจารย์
ได้ยังไง นี่แหละความไม่รู้แสนโกรธกลับมาแล้ว ไม่รู้ความจริงว่าเห็นอะไร พระเจ้าจึงทรงแสดงว่าเห็นอะไร
เราเป็นท่านอาจารย์ถ้าอย่างนี้หมายว่า เขาตอบว่าเห็นท่านอาจารย์อันนี้ก็รู้ว่าเป็นบัญญัติไปแล้วแต่แท้จริงถ้าศึกษาก็คือเห็นสิ่งที่กระทบตา แล้วก็คิดว่าเป็นอะไร
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เริ่มรู้แล้วไง
ท่านอาจารย์ก็บอกว่าที่เห็นเพราะว่าจำได้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด
แต่เอาให้เห็นอะไรชัดๆจะได้ไม่ลืม
ท่านอาจารย์เคยบอกว่าสนทนาธรรมะ ก็ต้องสนทนาธรรมะ
ถูกต้อง
แต่ถึงแม้ตอนนี้เรายังไม่ได้รู้ถึงความเป็นธรรมะแต่เมื่อสนทนาธรรมะก็ต้องสนทนาธรรมะเพราะว่า
ไม่รู้ว่าเป็นธรรมะแต่เป็นธรรมะ
แต่เป็นธรรมะ
จึงสนทนาให้รู้ว่าเป็นธรรมะ
เป็นธรรมะจะได้มีความคุ้นชินได้มีความเข้าใจตอกย้ำไปว่าธรรมะเป็นเช่นนั้น
จะได้รู้จักธรรมะ
ค่ะ
รู้จักธรรมะหรือยัง เห็นไหมเนี่ยยังอีกเหรอ
ยังค่ะ
ทุกอย่างที่มีจริง เปลี่ยนให้ไม่จริงได้ไหม
เปลี่ยนไม่ได้ค่ะ
สิ่งที่มีจริงเป็นจริงอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละคือความหมายของธรรมะ
ก็รู้แต่ความหมายรู้แต่
ไม่ใช่ ฟังแล้วได้ยินความหมายรู้แล้วแต่ตัวจริงมีไหมธรรมะ
รู้ความหมายก็จริงไปไหมก็มีค่ะอย่างเสียง
นั่นแหละตัวธรรมะแหละไม่ใช่ไปจำว่าเป็นธรรมะแต่เพิ่งรู้ว่ามันเป็นธรรมะ
มีจริง
เพราะมันไม่จริงอย่างนั้นเปลี่ยนลักษณะนั้นให้เป็นอื่นไม่ได้ เริ่มเข้าใจธรรมะให้มั่นคงขึ้น สิ่งที่มีจริงมีลักษณะ ที่เป็นสิ่งนั้นจริงๆเท่านั้น เปลี่ยนให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้
อันนั้นก็ทราบอะค่ะอาจารย์
รู้จักธรรมะแล้วนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นศึกษาธรรมะว่าลึกซึ้ง เพราะไม่ได้ปรากฏตามความเป็นจริง
เพราะตอนนี้มันปรากฏเป็น ท่านอาจารย์ เป็นนั่นเป็นนี่ นี่คือยังไม่ปรากฏโดย ความเป็นจริง แต่รู้นะว่าความเป็นจริง ขณะเห็น เห็นเพียงสิ่งที่ปรากฏให้เห็น สิ่งที่กระทบตา
มีแต่สีสันวัณณะเท่านั้น
ที่เห็นได้
ที่ปรากฏให้เห็นน่ะ เป็นแต่เพียงสีแต่เราเติม เอามันไปเป็นโน่นเป็นนี่หมด แค่นี้ยังต้องคิดเลย จนกว่าจะเป็นเพียงสีเท่านั้น ค่อยๆขยับเข้าไปรู้ความจริงจนกระทั่งเป็นโลกของอนัตตาไม่ใช่กันไม่ใช่บ้านไม่ใช่ทะเลไม่ใช่ภูเขา เป็นสิ่งที่ปรากฏกระทบตา เฉพาะสีสันวัณณะเท่านั้นที่ปรากฏ แต่เราเอารูปร่างมาใส่หมดทั้งวันเป็นโน่นเป็นนี่เป็นคนนั้นเป็นคนนี้ แต่ธรรมะจริงๆคือ เห็นสิ่งที่กระทบตา แค่นี้เราไม่รู้แค่ไหน
แล้วถ้าเป็นเราที่คิดล่ะคะอาจารย์
ก็นั่นแหละ
คิดว่าเนี่ยเห็นสี
ถ้าไม่มีธาตุรู้คิดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่คิดก็คือธาตุรู้เขาคิดไป
ไม่มันไม่คิดตรงธาตุรู้ที่คิดอะไปคิดว่าเนี่ยสี
นั่นแหละนั่นก็คิดไปไง คิดไปคิดไปคิดไป
เขาก็บอกเป็นเราที่คิดอีกอะไรเงี้ย
ก็นั่นแหละนั่นคิดไปอย่างนั้นตลอดคิดผิดมาตลอดว่าเป็นเราหาเราซิว่าอยู่ไหน
แล้วยังไงถึงไม่เป็นเราที่คิดล่ะคะ
มันก็คิดเป็นเห็นเนี่ยไม่ได้รู้หรอกถ้า ไม่ฟังอีก ถ้าไม่ไตร่ตรองอีก ถ้าไม่รู้ความต่างอีกถ้า ไม่ใช่เราแต่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเพราะฉะนั้นบางคนไปนั่งจ้องไปนั่งเดินไปนั่งทำอะไรหมดจะรู้ความจริงมันได้ไหมล่ะ มันผิดหมดนะ
ก็ระลึกไปแต่ละขณะแต่ละขณะตอนนี้ไป คือมันเจออะไรเราก็เข้าใจค่ะ
หวังอะไรไม่ได้เลยเพราะอะไรไหมฮะ เดี๋ยวก่อนนะฮะ
ค่ะ
ต่อให้ฟังไปปัญญาเกิดเท่าไหร่
เดี๋ยวก็ลืม
เมื่อมีปัจจัยเขาโผล่เกิดมานี่ยังไม่มีอะไรโผล่เกิดมาเลยทั้งที่เกิดดับโผล่ขึ้นโผล่ขึ้นคือเกิดแล้วก็ดับไปเนี่ยไม่ปรากฏ และจะไปหวังว่าอันนี้อันนั้นก็ไม่ได้ในเมื่อยังไม่เกิดขึ้น และถึงแม้สิ่งที่มีเดี๋ยวนี้ก็หวังไม่ได้เพราะดับแล้ว แต่สิ่งเนี้ยมีปัจจัยจึงเกิดไม่ว่าอะไรทั้งหมดที่กำลังปรากฏเดี๋ยวนี้ แต่ปัญญาไม่ได้รู้ชัด ถึงขณะหนึ่งที่เกิด เพราะฉะนั้นมันยังไม่ปรากฏ ตามความเป็นจริง มันก็ยังเป็นตาเราเห็นอยู่นั่นแหละเราจำไปหมด เพราะฉะนั้นกว่าจะค่อยๆจากความไม่รู้แสนโกฏิกัปเนี่ยมาเป็นความรู้ชัดเนี่ยมันจะนานสักเท่าไหร่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระมหากรุณา บำเพ็ญบารมีให้เราได้ฟัง ถ้าเป็นพระปัจเจกก็ไม่ได้ฟังแล้ว เพราะฉะนั้นกว่าจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ยากยิ่งกว่าใครทั้งนั้นเพราะฉะนั้นพระปัญญาคุณไม่มีใครเทียบได้ เพราะฉะนั้นฟังเพื่อเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นหวังสักนิดก็ไม่ได้แต่ไปจดจ้องอะไรสักหน่อยก็ผิดทางแล้ว ถึงต้องเคารพสูงสุดและอดทนและเข้าใจบารมีเลย ทีละน้อยทีละน้อยที่จะมั่นคง เพราะฉะนั้นฟังไว้ฟังไว้อย่างวันนี้นะฮะ มาได้ยินได้ฟังแค่ไหนเข้าใจแค่นั้นจริงๆแต่ก็เข้าใจอีกฟังอีกเข้าใจอีกฟังอีกด้วยความเบิกบานว่านี่คือหนทางถูก จะเศร้าหมองได้ยังไงอ่ะมันถูกอ่ะมันถึงได้ช้าอย่างเงี้ย ช้าเหลือเกิน ช้าเป็นอสงไขยเลยแหละ แล้วใครจะมานั่งเศร้า เศร้าไปทำไมมีมันเป็นไปไม่ได้ แต่มันเริ่มเข้าใจได้ ถึงได้เป็นชีวิตปกติ ถ้าผิดปกตินิดนึง อะไรทำให้ผิดปกติ เรากำลังจะละความไม่รู้กับความต้องการ เราก็กลับไปต้องการให้มันผิดปกติ เห็นไหมฮะ ทางผิดมันเยอะมาก
ค่ะพระอาจารย์ค่ะ ผิดปกตินี่คือยังไงคะ
นั่งอย่างนี้ค่ะ ถ้าเรายังไม่รู้ว่าแม้พระผู้มีพระภาคจะทรงแสดงว่าขณะนี้นะคะ เป็นธรรมะทุกอย่างที่มีจริงเนี่ยเป็นธรรมะ เพราะเหตุว่าถ้าไม่มีจริงจะทรงแสดงทำไม แต่ว่าเมื่อสิ่งนั้นมีจริงและก็ไม่มีใครสามารถที่จะเข้าใจได้ จึงทรงแสดงธรรมะนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ฟังมีปัญญาจนถึงขั้นที่ประจักษ์แจ้งมีความเห็นถูกเช่นเดียวกับพระองค์ การแทงตลอดคืออย่างนี้ค่ะ หมายความว่าสามารถที่จะเข้าใจเข้าถึงความจริงของลักษณะของสภาพธรรมะที่มีจริงแต่ละลักษณะ นั่นจึงเป็นคำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะถ้า